ครับ
ค่ะ
ครับปู
ปล่อยบ่ได้
ล่างนี่มั่นใจตัวไม่บ่ครับปู
แม่มันชอบส่วนตัว
ใช้สมอง
ชอบส่วนตัว
ซื่อๆ
อืม
ทุกวันนี้เขาทำงานเขาไม่ใช้แรงหรอกใช้สมองก็พอ
ครับ ชอบส่วนตัวที่ปู โอ
ชอบส่วนตัวซื่อๆ
้ ครับ
เฮาก็ตัวเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
ตัวเก่าสองเก่าก็ได้เว้ย
ตัวเก่าสองเก่า
<laughs> ตัวเก้าสองเก้าดีครับ ครับผม
ศูนย์เก่ามันอาจจะออกบนก็ได้
09อาจจะขึ้น แล้วปูคือตัวเน้นงวดที่แล้วนี่เนาะปูเนาะ
งานตัวเน้นมาที่แล้วเขาเน้นจังซี่นี่มันมา
ครับปู
ค่ะ
แต่ว่าสูตรมันเข้าทั้งบนทั้งล่างแน่เนี่ย
ครับ
292มันออกล่างเนาะ
ครับ
7007มันออกบนเนาะซุ่ม
ค่ะ
ครับปู
เห็นมา มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้
ครับ
แต่ว่าเขามันเน้น47 70 80เขาแล้วมันเน้นสองตัวเนี่ย
ครับ
เน้น
อืม
70ตัวเดียว
ครับปู
เขาเน้น70 80ตัว07มันมีอยู่เด้
ครับปู
9229มันก็มีอยู่เด้มันเด่นที่สองนะงวดก่อน
ครับปู
ค่ะ
งวดนี้มันคือเด่นที่เจ็ดเนาะงวดนี้เนาะ แต่ว่าเขาก็บ่เอา
ครับเด่นที่เจ็ดแต่ว่าปูเบา ครับ
นี่คือเขาว่ามันสิบ่ออกมันก็ยังออกอยู่
ครับผม
เนาะมันยังเดินของมันอยู่
ค่ะ
แม่นครับปู
สองตัวเดียวคันสองตัวเดียวเขาก็มาเอาลักสองตัวเขาบ่เอาสอง
ครับผม
มันเลยมาเลือก07เขาก็บ่เอา
ครับ
0880เขาก็มาเอา 8070งวดก่อน
ครับ อืม
ที่แรกเขาเอา47 70เห็นว่าแล้วก็ 80 เนาะ
ครับปู
มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
แต่ว่า
อืม
มาทั้งหมดทั้งราง
งวดนี้มักส่วนตัวนี่29
มักส่วนตัว29
แม่นแต่ว่าเขาวงกลมให้
09
09 แม่น
โอ้ค่ะ
เอาปูจะมาคือจะมาตัวเก่า
จักแล้ว
9229
อันนี้ของงวดจังไดหั่น
ครับปูอืม
งวดนี้มันเด่นเจ็ดงวดนี้
ครับผม เด่นเจ็ด
แม่น
เจ็ดบุญหรือเจ็ดล่างปู
เด่นเจ็ด เลขล่าง
เลขล่าง ครับ
เด่นเจ็ดแต่ว่าเขามัก29ตัว
ครับมัก29 ครับผม
แม่น
ครับ โอ้ของอาจารย์ต้นเพิ่นมักส่วนตัว83บ่ปู
อันนั้น
38
38
อันนั้นมันบนก็ได้
38
ครับ
ชอบส่วนตัว 38
ชอบส่วนตัว
ขึ้นบนก็ได้อันนี้
ครับ โอ้
เขาวิเคราะห์ล่างคือ
38โอ
งาน้ มาแท้ๆ38
ครับผม มาแต่แท้38
มาคักๆรวด
<laughs> ครับ
38 เอาเป็นแขนรวด
เอาแคนๆอันนี้ ของปูมักส่วนตัวนะครับเนาะ38บนหรือล่างปู
38ล่าง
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 ครับผมเอาครับ
เอา สองอาจารย์ปะทะกันแล้วบัดนี้
อ่า ครับผม
อันนี้มันเป็นจังซี่
ครับปู
เขาวิเคราะห์ สูตรหนึ่งต่างหากนะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนสูตรนี้มันสิเป็นงวดที่29 คือกัน
ครับ
เฉพาะหลักสิบมันนะงวดที่29แต่ว่าในล็อกมันงวดที่30
ครับผม
มันสิเด่นที่7มันบ่งวด
เป็นที่7เนาะปู
แต่เฮากันเฮาบ่เจ็ดมันก็จะเป็น29จังซี่นะ
ครับปู
เพราะว่าหลักสิบมันนี่นะเฮามาวิเคราะห์หลักสิบมันนี่
ครับ
วิเคราะห์ส่วนตัวสิได้นี่
วิเคราะห์ส่วนตัว
028มาตัวหลักสิบงวดที่29มันสิเป็นงวดที่ 29วะ
ครับปู
มันเฮามาวิเคราะห์เอาแต่0ซื่อๆ
ครับผม
ในวงกลม09นะแต่ว่าในนี่บ่มีหรอก09แต่ว่าเฮา
ครับ อ๋อ หลักสิบล่างนี่ก็มี028เนาะปูเนาะ
แม่ 028
นะ เห็นบ่มี8เลยเห็นบ่
ครับ
หลักสิบ
หลักสิบ
หลักสิบ 028
หลักสิบ โอ้ ครับ
มันคันเฮามาจังซี่นี่คัน7บ่มามันสิมาจังซี่
ครับ
ยิ่งกันจังซี่
อืม
ค่ะ
เป็นงวดที่30
งวดที่30
นั่นล่ะ
ครับ
มันเฮาเคลียร์ลงมาแล้วมันสิมีหยังสิ
ครับปู
เฉพาะสูตรนี้เด้
ครับ
ความเป็นไปได้สูงคือกัน
โอ้ถ้าเจ็ดนี่07 27 87ติปู
นี่มันจะเป็น07 27แล้วก็ 87ถ้า7มาเด้
ครับ ครับ ครับผม
ถ้า7มามันสิออก29 29 21เท่านั้น
29 ครับผม
นั่นว่า29 21เฮาวิเคราะห์
ครับ ครับปู
ตามสูตร เดินดี สูตรนี้
ครับ
บ่แม่นเปลี่ยนเลขเด้ คือเก่าหั่นล่ะ
เป็น คือเก่าครับปู
<laughs> อันนี้เฮาวิเคราะห์ อีกรูปแบบหนึ่ง
อีกรูปแบบหนึ่งครับ
เฉพาะล่างเด้
ครับผม
ล่าง
เฉพาะล่าง ครับ
เฉพาะล่าง
ครับปู
ในสูตรนี้ไปเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนมันจะเด่นที่2แต่วันก็มา2คือเราแต่ว่าเฮาบ่มัก2เฮาเลยมัก70 80 อันว่า
ครับปู
อันนี้เฮามัก ถ้า7ไม่มาจะมา29 09คือบ่มีเนาะแต่มันขึ้นบนก็ได้แต่ว่าในหลักสิบมันนะ
ครับในหลักสิบปูมี
เฮาวิเคราะห์แต่หลักสิบ
ครับผม
ในหลักสิบมัน
ครับ
ถ้าตัวนี้7236 งวดที่
เห็นว่ามาอยู่แล้ว
ครับ
39เลขติดมันเด้
เลขติด
7236งวดที่39
ครับ
นี่ล่ะ
คนดัง
791
กำลังวิเคราะห์รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
791งวดที่30นะ
ครับ
เขาเลยจับเอางวดที่39กับงวดที่30ยิ่งกันเบิ้งนะ
ครับ
ยิ่งกันเบิ้ง
อืม
มันจะเด่นที่7คัน7บ่มาอ่างสิ
ครับ
จะมา29สิ
29
เฮาเอาหลักสิบไปควบกำเบิ้งนะ
ครับปู
0กับ8ไม่มีมันบ่แน่นี่มันมีแต่2 จังซี่นะ
ครับผม
นะ ถ้า7มาจะมา0 0 7 2 7 8 7เขาไม่ยิงใส่ตัวนี้
ครับ ครับ
ถ้า7บ่มา มันจะมาจังซี่
ครับ
29 21
2921โอ้ครับปู
กันเฮามาวิเคราะห์ใส่หลักสิบเนี่ยมีแค่นั้นเริ่มมาวิเคราะห์เบิ่ง
ครับผม ครับ
ความเป็นไปได้สูง
ความเป็นไปได้นะปู
แม่น
ครับ
ความ
วิเคราะห์ส่วนตัวนะครับปู ครับผม
วิเคราะห์ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
แม่น
ครับปู
วิเคราะห์ส่วนตัว
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ปู ชอบส่วนตัวครับผม29ล่างอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ครับก็ตามที่ปูวิเคราะห์ไอ้เนาะครับเนาะครับนี่ชอบส่วนตัวครับผมครับ โอ
เป็นไปได้สูง
้
ค่ะ
แต่ว่าชอบส่วนตัวนี่29
กันเฮาลักน้อยมากที่มีรัก29ตัวเดียว
29ตัวเดียว
ค่ะอืม
ครับผม
นั่นนะ มันนี่เลยไปโน้ตไว้ชอบส่วนตัว
ครับ
นั่นเนี่ยโอ้
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ขวดอิหยังเนาะมันสม
<laughs> สมมาบำรุงครับปู
สมโอที่ครู
สมโอที่
ที่โอ้
หายง่วงนอนคำนวณ
อนุโมทนา
ครับ
เลขเป๊ะ
แม่น
ค่ะ
ครับ
อันนี้ความเป็นไปได้
ความเป็นไปได้นะครับปู
เฮาเลยฝาก29ไว้นะฮะ
ครับ 29 ครับปู
อืม
มันมาจากตัวนี้มันจะเป็นงวดที่29บ่นะเฮาเอาหลักสิบมันวิเคราะห์เบิ่งนะ
ครับปู ครับ
ค่ะ
ตัวนั้นก็หลักสิบใส่คือเขาอะนะ
ครับผม
เฮาหลักสิบวิเคราะห์
ครับ
เฮาเลยมาเน้นที่0แต่ว่าการเฮ็ดคักๆมันเน้นที่2เนาะ
ครับปู
ถ้าเจ็ดมา มันจะมา07
ครับ
27 87
ครับผม
เรามาเฮ็ด วิเคราะห์ ในสูตรงวดที่30แต่ว่าหลักสิบงวดที่29
ครับปู
ความเป็นไปได้สูง
29นี่จะเป็นบนหรือล่างปู
ฮะล่างได้นี่
ล่างมันบ่ปู
อันนี้วิเคราะห์ล่างซื่อๆนะ
วิเคราะห์ล่าง
แม่นวิเคราะห์
โอ้
โอ
ล่างซื่อ้
ครับ
ล่างตัวเดียวเลยนะของปู
เขาวิเคราะห์เล่นๆนะ
ครับปู
เอาคำๆด้วยกันเฮา
ครับผม <laughs> ครับ
นั่นล่ะ อันนี้คือสูตรเต็มมันมุนในจังหน่อยว่า
ครับปูครับ
วิเคราะห์ดีวะ
ครับ
มุนมุนมุนกับเขาคือเก่าค่ะปู
ครับแล้วปู
มุนพอแต่ว่ามันเข่ามัน
ครับ
แม่นค่ะปู
ก็สิ
92อาจจะมา29ก็ได้ปูครับผมเป็นไปได้
เนาะ
ครับ
นั่นน่ะเฮาแล้วมาโอ้ สองงวดที่ผ่านมามันงวดที่29เด้ตัวที่เฮาให้ไป
ครับปู
ตัวที่เฮาไปให้ไปงวดก่อน
ครับผม
ตอนกับมาถึงผลทั้งล่าง
ครับ
อันนี้อาจจะ แต่ว่าเป็นล่างนะเดินดีดี
ครับผม
สูตรนี้เดินดีเป็นงวดที่30เฮาวิเคราะห์ตรงนี้
ครับปู
เฮาเลยมาเอาหลักสิบ มาวิเคราะห์เบิ่ง
ครับ
ความเป็นไปได้สูงถ้า7มามันจะมา07 27
ครับ
8 8 7
ครับปู
เพราะมัน7มาใน10แท้ มันเฮาแล้วมาวิเคราะห์สองตัวนี้ถ้าเจ็ดไม่มามันจะจับคู่กันจังซี่
ครับ ครับปู ครับ
มันสิบ่มาจังซี่
เอากะชอบส่วนตัวนะครับปูครับผมฟันที่ 29ครับผม
แม่น ชอบส่วนตัว เฮาฟันที่ หาคู่นี่
ครับผม
หาคู่นี่นี่ จะเป็นงวดที่29มันมา
ครับ
ค่ะ
นี่เฮาตัวหลักสิบเอาตามสถิติตัวที่มันหน่อย
ครับปู
งวดที่29ล่างอย่างเดียวได้เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นล่างอย่างเดียวตรงๆกลับด้วย <laughs> มันมักไปทั่วเทียบทั่วแดนนะมันเป็นสภาพอนิจจัง
ครับปูครับ
ผู้เบิ่งต้องวิเคราะห์ดีๆเฮาวิเคราะห์ตามสูตร
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผมปู่40ครับวิเคราะห์ครับชอบส่วนตัวเด้อครับพี่น้องครับผมพิจารณาเบิ่งเอาครับปูฟันที่2เก่าครับปูวาล่าง นี่ครับ ตามที่ปูวิเคราะห์นะครับเนาะครับตามที่ได้ชมในคลิปครับผมครับปูว่าชอบส่วนตัว29ล่างครับแต่ว่าปูว่า7นี่กระเด็นนะครับพี่น้องครับก็ตามที่ในคลิปนะครับที่ปูให้วิเคราะห์ให้ชมครับผมครับอาจารย์ต้นเศรษฐีครับนี่ก็วิเคราะห์ชอบส่วนตัวครับพี่น้อง38ตัวเดียว ครับ อ๋อครับพิจารณาเบิ่งเอานะครับท่านผู้ชมครับแคปเอาครับผมครับอย่าเจ็บอย่าจนครับเงินไหลน่องท่องไหลเข้าสู่คนครับพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ